สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆมืดๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหมีข่าวของบาร์เซโลนาครับตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าต่างดาวบาร์ซ่าเองเนี่ยยังจะไม่ปิดตลาดนะครับเตรียมลุยคว้าแบรนาโดซิวาต่ออีกคนนะครับ จะเอาให้ได้นะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อย รายงานล่าสุดจากสเปนครับบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่หยุดเสริมทัพในตลาดรอบนี้โดยมีเป้าหมายคนต่อไปก็คือแบรนาโดซิวาครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซัมเมอร์นี้ครับต่างดาวบาร์ซ่าเนี่ยจะหนักคว้าผู้เล่นมาเสริมแกร่งไปแล้วหลายคนครับทั้งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ราฟินยาชูกุนเด้ฟรองเกซี่แล้วก็อันเดรสคริสเตนเซนนะครับ3คนแรกครับเป็นการทุ่มเงินกว่า153ล้านยูโรแบบยังไม่รวมเงื่อนไขเพิ่มเติมส่วน2รายหลังเนี่ยเป็นการเซ็นแบบฟรีเอเย่นนะครับ อย่างไรก็ตามครับเฮเลนากอนดิสเนี่ยนักข่าวคนดังครับบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่หยุดแค่นี้โดยพวกเขาเตรียมโฟกัสไปที่ดีลคว้าแบรนาโดซิวาจากแมนซิตี้นะครับ แบรนาโดเนี่ยเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเหลือสัญญาในถิ่นเอติฮัดถึงปี 2025 และก่อนหน้านี้ครับกุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยยอมรับว่าต้องการให้ลูกทีมรายนี้เนี่ยอยู่กับทีมต่อนะฮะ อย่างไรก็ตามครับเคยมีรายงานว่าแบรนาโดซิวาเนี่ยมีความคิดที่อยากจะย้ายไปเล่นในถิ่นคัมป์นูมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วและตอนนี้ยังเป็นแบบนั้นอยู่ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าประเมินค่าตัวของแข้งรายนี้เอาไว้ที่ราวประมาณ 65-70 ล้านยูโรบวก add-on นะครับ โจลาปอต้าเนี่ยประธานของบาร์เซโลนาครับเพิ่งให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสว่าแบรนาโดซิวาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เก่งมากผมต้องเคารพว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะฮะเรามีเพื่อนหลายคนที่แมนซิตี้อย่างเช่นเป๊ป กัวร์ดิโอล่าซิกกี้เบกิริสไตน์แล้วก็อีกคนเนี่ยอันมูบารักนะผมรู้จักกับหลายคนที่นั่นอันนี้ก็คือคำพูดของโจลาปอต้านะครับโอ้โหอยากได้แบรนาโดซิวาปิดท้ายสักหน่อยนะครับเหมือนว่ายังไม่ปิดตลาดนักเตะสำหรับบาร์เซโลนานะครับอยากได้เพิ่มครับก็คืออยากได้แบรนาโดซิวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้จะเป็นยังไงจะสะเทือนหรือเปล่าตอนนี้ครับต้องมาตามดูกันต่อว่าข่าวนี้จะมีมูลความจริงแค่ไหนครับจัดไปวัยรุ่นมาตามกันต่อครับในข่าวของมาร์ค คูคูเรย่าครับตอนนี้ครับเหมือนว่าไบรตันเนี่ยจะหยุดคุยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วครับในดีลของมาร์ค คูคูเรย่าครับ50ล้านเนี่ยค่อยมาคุยกันนะครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนะมาตามข่าวนี้กันหน่อยนะครับ ข่าวนี้ครับผมเอามาจาก The Atlantic ครับสื่อเชื่อถือได้ของอังกฤษเนี่ยบอกว่าไบรตันครับหยุดเจรจากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการขายมาร์ค คูคูเรย่าแบ็กซ้ายจอมบุกแล้วนะครับ มาร์ค คูคูเรย่าครับยื่นเรื่องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีครับไบรตันเนี่ยไม่เปลี่ยนจุดยืนของตัวเองที่ต้องการค่าตัวไม่น้อยกว่า50ล้านปอนด์นะครับ ทีมจากแดนใต้เนี่ยจะไม่ทำการเจรจาใดๆเพิ่มเติมหากแมนซิตี้เนี่ยไม่เพิ่มข้อเสนอเข้ามาซึ่งเหตุการณ์เดียวกันนี้ครับเคยเกิดขึ้นตอนเบนไวท์เนี่ยย้ายไปอาร์เซนอลนะครับไบรตันเนี่ยมองว่าคูคูเรย่าเป็นนักเตะที่หาได้ยากและเก่งกว่าเบนไวท์นะครับและสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทางริมเส้นทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองครับเคยยื่นข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์เข้ามาตอนขายโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อจากนั้นพวกเขาก็กำลังจะยื่นข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์ไปให้นะฮะแต่ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นยังไงสำหรับดีลของมาร์ค คูคูเรย่ากับแมนซิตี้ตอนนี้ครับไบรตันเนี่ยแสดงจุดยืนขอ 50 ล้านปอนด์ up นะครับถึงจะคุยด้วยนะครับก็ต้องมาตามดูกันต่อครับว่าข่าวของคูคูเรย่ากับแมนซิตี้จะเป็นยังไงตอนนี้มันจะสุดดราม่าแล้วนะครับนักเตะก็อยากย้ายใจจะขาดแต่ไบรตันก็ตั้งค่าหัวไว้ 50 ล้านปอนด์ up นะครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกจะลงเอยกันยังไงต้องมาตามดูนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นๆมืดค่ำแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ